ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับบ่าวโจ้เมืองบนครับวันนี้จะพา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาชมสินค้าก่อนที่เราจะทำการจัดส่งนะครับด้านหลังผมนี้เป็น PC หนึ่งร้อยยี่สิบขีดสิบเอ็ดอันนี้จะเดินทางไปยังกำแพงเพชรครับนี่ก็จะออกเดินทางคืนนี้นะวันนี้วันที่ ยี่สิบหก ครับเทรลเลอร์นัดเราจะรับ ประมาณสามทุ่มนะครับก็จะทำการจัดส่งกันนะครับตัวนี้ก็ เป็นรุ่นใหม่ไฟกระพริบครับนี่สวยๆกันเลยนี่ นะครับคันนี้กับราคาค่าตัวอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนบาทถ้วน นะครับตัวนี้ เราทำการตรวจเช็คสภาพให้ท่านนะครับก็เอ้ยไม่ใช่สิคันนี้อ่าเราซื้อขายแบบตามสภาพนะครับแต่เราก็ทำการตรวจเช็ค อ่าระบบน้ำมูกน้ำมันให้แต่ไม่ได้แต่คือไม่ได้ถ่ายนะครับก็คือตรวจเช็คให้นะก็จะมีพวกน้ำมันอันไหนที่ว่ามันขาดนะครับอาทิเช่นพวกน้ำมันไฮดรอลิกไม่พอเราก็เติมให้นะครับน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้นะครับและที่สำคัญครับ ติดฟิล์มให้คุณลูกค้านะครับแล้วก็เปลี่ยนฟันมุงกีให้นี่ เปลี่ยนฟันมุงกีให้แล้วก็ตรวจเช็คระบบ การทำงานนะครับเราก็เข้าไปดูว่ามันมีโค้ดมีอะไรหรือไม่นะครับระบบไฟส่องสว่างติดทุกดวงไหมนะครับอันนี้ก็คือตรวจเช็คให้แล้วก็ล้างทำความสะอาดให้คุณลูกค้านะครับแล้วก็ไล่ดูนะครับน็อต น็อตแผ่นแท็กนะครับว่ามีตัวไหนที่ว่าขาดออกไปหรือเปล่าแล้วก็เอามาใส่ ให้คุณลูกค้าให้ครบถ้วนนะครับเพราะว่ารถถ้าเป็นรถแท็กอ่าเจ็ดสิบนี้เปอร์เซ็นต์ที่จะน็อตขาด นะครับน็อตขาดนี่จะจะเยอะนะครับจะเยอะก็เราทำการไล่แล้วก็ ใส่น็อตให้นี่เห็นไหมครับตัวนี้ก็ขาดนี่ไหมครับนี่เราก็ใส่ให้นะครับนี่ มีขาดอยู่หลายตัวอยู่นี่เห็นไหมครับนี่ นี่นะครับนี่ นี่เราก็ใส่ให้นะครับแล้วก็นี่นี่ตัวนึงนะครับนี่แล้วก็ล้างทำความสะอาดครับแล้วก็เติมน้ำยาอ่าน้ำยาแอดบูนะครับน้ำยาฟูสตาร์ทให้นะครับนี่ให้มาตรฐานเต็มถังนะครับนี่ นี่ เก็บให้เสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับอ่าระบบไฮดรอลิกนะครับมันต้องยืดบูมนะนะครับมันต้องยืดบูมให้ยาวนะครับ ยืดบูมให้ยาวถึงจะอ่าวัด ระบบน้ำมันอ่าไฮดรอลิกได้สมบูรณ์ นะครับตัวนี้กับ PC หนึ่งร้อยยี่สิบขีดสิบเอ็ดนะอันนี้ขายกันแบบเดิมๆครับภายในนี้ผมล้างเลยครับอ่าภายในนี้ทีมช่างล้างให้ทำความสะอาดให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเรามาดูระบบหน้าจอ นะระบบหน้าจอทุกอย่างสมบูรณ์นะครับก็อย่างที่บอกไปครับเดี๋ยวนี้คือผมเปิดไฟเนาะเปิดไฟหน้าจอก็จะ drop ลงมาครับถ้าเราปิดไฟส่องสว่างนะครับนี่ อึ๊บขออนุญาต นี่ครับนี่เห็นไหมผมเปิดไฟอยู่นะครับนี่ อ่านะครับแล้วก็ถ้าผมปิดไฟนะครับเดี๋ยวผมจะกดปิดไฟ นะครับหน้าจอก็จะสว่างจ้าขึ้นมานะครับก็อย่างที่บอกไปครับนี่น้ำยาแอดบูเนี่ยผมเติมเต็มมาตรฐานเลยนะครับแล้วก็มีเกน้ำมันโซล่า เกความร้อนของ เดี๋ยวผมปรับแสงก่อน ขออนุญาตปรับแสงก่อน อ่า จะได้เห็นชัดอันนี้คือ อ่าระดับของน้ำยาแอดบูนะครับอันนี้คือโซล่า ความร้อนของไฮดรอลิกนะครับความร้อนของหม้อน้ำนะครับนี่ถ้อยเสียก็สะอาดดีนะครับตรวจเช็คทันอันนี้อยู่ในโหมดการล็อก control เข็มขัดคุณไม่ได้รัดนะครับเข็มขัดก็คือจะเป็นตัวนี้ อ่ะนะครับไฟขาวจะเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็ล็อก control ก็จะเป็นตัวนี้ นะครับถ้าเรา control ขึ้นปุ๊บ ก็จะหายไปเห็นไหมครับ นี่นะครับเราลง เราขึ้น อ่านะครับ แล้วก็ ที่ รัดนี้นะครับ ก็จะเสียบเข้านี้เออ ไว้ นี่นะครับมันไม่ให้เราก็ชากแรง นะครับเสียบ นะเห็นไหมครับก็จะหายไปเห็นไหมครับ นี่คือผมเสียบนะครับแล้วผมจะเอาออก แล้วก็จะขึ้นนะครับ เสียบ อ่า นะนะครับทุกอย่างสมบูรณ์นะครับระบบไฟฟ้านะครับเมนูเป็นภาษา อังกฤษนะครับกดเมนูให้ดู อ๋ออันนี้อันนี้เป็นระบบเคนนะครับเป็นระบบเคนมันไม่ให้เราถ่ายเปลี่ยน ผมจะให้ดู เดี๋ยวนะตัวนี้ผมก็ยังไม่เคย ขออนุญาต เดี๋ยวขออนุญาต เอา ขออนุญาต อึ๊บเอ้ย อึ๊บ ดูซิเขาให้เปลี่ยนหรือเปล่า ภาษา ไม่มีอ่ะ อ๋อ ก็ไปนี้ อืม นี่ภาษานี่ครับ ทำไมเขาไม่ให้เราเปลี่ยน แต่ดูดิ โอ้ เห็นไหมครับมันจะไม่มีไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับก็คือมันจะไม่ให้เรา เราก็มันไม่ให้เราเปลี่ยนเราก็ต้องกดกลับ ครับ ครับก็คือเขาไม่ให้ปลดครับก็ปกติไปแล้วก็จะมีการเปลี่ยนหน้าจอนะครับว่าจะเป็นแบบไหน ไม่มีอะไรมากครับรุ่นนี้ ดูแลง่ายนะครับ อันนี้ก็กล้อง เลือกกล้องนะครับว่าท่านจะกล้องไหน อันนี้คือกล้องหลัง นี่สามร้อยหกสิบองศาเนาะก็ไม่มีอะไรอันนี้ก็จะเป็นโหมดแอร์ นะครับโหมดแอร์ทุกอย่างสมบูรณ์ ไฟฟ้าโหมดแอร์ ครับเสียงไม่ค่อยมีครับวันนี้ตากฝนสามวันเสียงหายเลยครับ แล้วก็นี้เป็นการกดโหมดนะครับก็จะมีโหมด P โหมด Eco นะครับประมาณนี้ นะครับที่ปั่นน้ำฝน อ่าเนี่ยครับที่ปั่นฝน ตัวอย่างสมบูรณ์นะครับ ทุกอย่าง ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับรุ่นนี้ดูแลง่าย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเดิน ครับกดเสียงนะครับเวลาเดินล็อกสวิงนะครับเป็นไฟนะครับ ความเร็วนะครับรุ่นนี้ถือว่าเร็วมากๆนะครับ ก็ ความเร็วโอ้ยฝนมาอีกแล้วครับอึ๊บ ตกอีกแล้ว นะครับก็อึ๊บ พอจากคืนนี้นะครับเทรลเลอร์ก็จะมาประมาณสองทุ่ม นะครับเดี๋ยวก็ผมก็ต้องมาทำการ ปล่อยรถนะครับให้ คุณลูกค้านะครับก็ สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับรถขุดขนาดสิบสองตันสิบสามตันนะครับก็อย่างที่บอกไปครับเรามีให้ท่านเลือกมากมายนะครับนี่ดูนะครับสวยๆครับไม่ว่าจะเป็นโกเบโก้นะครับขนาดสิบสองอ่าขนาดยี่สิบเอ็ดตันนะครับก็จะมีสองร้อยสิบแล้วก็จะมีสามสองศูนย์ อี นะครับมีให้ท่านเลือกมากมายก่ายกองนะครับแล้วก็จะมีสามสองศูนย์ ดี นะครับแล้วก็จะมีหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับมีสมิโตโมมีเยอะครับมีเยอะมีเยอะ นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็กิ้งกลางสอบถามได้ครับ อ่ะนะครับก็สำหรับวันนี้ นะครับกับผมนะครับ สำหรับวันนี้นะครับกับผมบาโจ้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพราะว่า คุณลูกค้าเอารถมานะครับเดี๋ยวเราก็จะ ทำการเดิน หลบๆคุณลูกค้าหน่อยนะครับ ไปแล้วคันหนึ่งนะครับของทีมงานพี่ดุยบริการนะครับ นะครับก็สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม